เพื่อนๆครับ ตอนนี้ ผมนะครับ จะไป มัธยมนะครับ ทุกคน ฝั่งนู้นอ่ะก็จะเป็น เอ่อประถมโรงเรียนนะครับ ส่วน ไปฝั่งเนี้ยไม่ไกลนะครับ ทุกคนประมาณ ห้าถึงสิบนาที แล้วไปตรงเนี้ย ถึงมัธยมตรงเนี้ยใกล้ๆเองนะครับ ทุกคนจากบ้านของน้องวิวนะครับเดี๋ยวจะพาไปนะครับ ทุกคนไปกัน ก็ ไปขี่สกูตเตอร์ไปนะครับทุกคน เดี๋ยวตรงนี้นะครับ โอ้ย เอาไหม เอานะ
นี่รถไปรษณีย์บอกเขาหน่อยรถไปรษณีย์
นั่นคือรถไปรษณีย์นะครับซึ่งรถไปรษณีย์ของบ้าน บ้านบ้านไทยของน้องวิวนะครับ ก็จะเป็นรถรถเรียกอะไรนะรถจักรยานยนต์ครับ แต่นี่เป็นรถอะไรก็ไม่รู้ครับแต่ เขาจะเอาไปรษณีย์ ไปเสียบแบบเนี้ย ที่ในบ้านนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาทำสัมภาษณ์เขาเขาเขา
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป ไปไม่ได้ ไม่ให้ไปตรงนี้ไปข้ามนู้น
ไม่ได้ข้ามเขาอยู่
เออไม่ได้ข้าม เขาไม่ให้ข้ามตรงนี้ให้ไปข้ามไฟ ม้าลายหนุน โอเคเราจะไปตรงไอ้ไฟเขียวนะเราจะไม่ข้ามไปวันนี้เพราะว่าวันนี้โรงเรียนเขาทำเดี๋ยวเราจะเราจะไปดูอีกครั้งหนึ่งวันวันที่เขาปิด
วันไหน
ก็เสาร์อาทิตย์หรืออะไรเงี้ยโอเค เพราะว่าตอนนี้คนเยอะนะตรงนี้เราบอกเพื่อนเพื่อนเข้ามานี่ เนี่ย รถมารถมา นี่ถ้ามาถึงนะเราก็กด กดตรงนี้นะ เนี่ยบอกเพื่อนๆเขาต้องกดแล้วต้องข้ามต้องข้ามไฟ กดพอไฟแดงแล้ว รถก็จะหยุดใช่ไหม เนี่ย เนี่ยก็กดตรงนี้โอเค กดอย่างนี้ แต่อย่าเพิ่งกดเราไม่เราจะไม่ข้ามเราจะไม่กดโอเคถ้ามันขึ้นก็คือ green man มันจะขึ้นใช่ไหมโอเค green man จะขึ้นโอเคเราถึงจะรถมันก็จะหยุดใช่ไหมแล้วก็ข้ามได้โอเคนั่นคือน้องอ่านป้ายนะเห็นปะ เดินมาอีก เห็นไหมเราเดินมาก็แค่หกนาทีนะ
ว้าว ใช่ไม่ถึงสิบ
อืม ใกล้ไหม อันนี้ก็คือป้ายรถเมล์แค่ ป้ายรถเมล์ก็มีสองฝั่งนู่น
โอ้
นี่อ่านอ่านป้ายนั่นน่ะ เห็นปะเห็นเปล่า ลองอ่านสิ
เห็นเห็น
อ่านมาอะไร เซเว่น
โซเวน
นู่นตรงนั้นอ่ะ Seven College นี่ Seven Theater
Theater เหรอ
อันนี้ก็เป็นโรง
โรงแรม
โรงละครโรงนั่นอ่ะโรงประชุมอะไรเงี้ยโอเคสำหรับเล่นละครเล่นอะไรเงี้ย
โรงแรม ห่วย
โอเค นี่แหละอันนั้นนู่นอาคารข้างในมันเยอะแยะเลยเดี๋ยวมันหยุดเราค่อยไป
อ๋อ ลง
วันนี้เราจะไปธุระโอเค
ใช่ไหมนู่นน่ะ
อืมใช่ทั้งทุกทุกทั้งหมดนู่นแหละนนโอเค
ว้าว
โอเค ทั้งหมดแล้วก็มีสนามข้างล่างข้างหลังอีก โอเค นั่นแหละ ขอบคุณเพื่อนๆก่อนเร็วขอบคุณเพื่อน
ขอบคุณครับที่รับชมนะครับทุกคน ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิป ทุกๆคนใน บ้านของน้องวิวกันด้วยนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องวิว Channel ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ